ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะ
เป็นโอกาสดีนะครับ ที่เราได้มาร่วมพิธี
ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ซึ่งด้านบนสุภาพสตรีจะไม่สามารถขึ้นไปจับต้องได้นะคะ พนมมือขึ้นนะคะ ตั้งจิตแล้วก็เส้นสักการะนะคะศาลประกำช้างไปพร้อมๆกันค่ะ
จุจ้าจุงว่าแซนอยู่เลยนู่นอ้าวแซนที่ต้องรู้ประกำเลยแซนอยู่เมื่อกี้ ไงในก่อนเจ้าก็บืนจะแซนเฮ้ยเนี่ยวิบายบิเตบิมัว ต้นพระ พิธีเส้นไหว้นะครับ ก็ขอให้ท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
ขออนุญาตทุกท่านพนมมือขึ้นนะคะ
ท่าน ต้องการสิ่งใดนะครับ ขอให้มีโชคกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับทางกรุงศรีอยุธยานะครับ ได้มาตามช้างเผือกที่นี่นะคล้องมาลัยนะครับ ให้กับทางศาลประกำนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นที่ สิงสถิตของ พระครูประกำนะครับ ในการไปจับช้างป่าในอดีตนะครับศาลประกำก็คือเป็นสถานที่เก็บเครื่องมือเครื่องใช้ ในบ้านนะครับ ก็จะมีโรงศาลต่างหากแยกออกมานะครับ อย่างท่าน พระยาเชียงคะของเรา
พร้อมกันก็ได้นะคะ ขอทีละ4ท่านก็ได้5ท่านก็ได้ เดี๋ยวมารอนานแล้วก็จะเปียกนะคะเรา
จะเรียกในสมัยช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
พวกเราก็มาเรียกว่าเป็นสวยก็คืออาจจะเคยนำสิ่งของไปถวายเครื่องบรรณาการเขาเรียกว่าไปส่งสวยนะครับ
อ๋อเหมือนสวด
หรือไม่อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้เกณฑ์แรงงานแทนการ
ค่ะ
ไปส่งสิ่งของนะครับ แทนการเกณฑ์แรงงานนะครับ
ค่ะ แต่ที่จริงแล้วเขาจะเรียกกุยก็บรรยายเป็นภาษากวยให้หน่อยค่ะ
เพณีจะเหมือนกัน
ว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ
ก็กำลังแซนประกำ
ค่ะ
ไงนี่ก็กวนเจ้าทางเพียเอ๋ยทางอำเภอสังกะ
ค่ะ
ทาง นายอำเภอถือไปนุโซ ถ้าภาษาเขมรทางนู้นอำเภอเขาจะเรียกเป็นโซนะแต่ว่า
โซะคืออะไรคะ
เบอโซนี่คืออำเภอนะครับแต่ว่าถ้าเป็นหมู่บ้านก็จะเรียกเป็นนะครับ
อำเภอ
ถ้าทางเขมรแต่ว่าของพวกเราอำเภอก็จะเรียกเป็นทางภาษาไทยออกมานะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเราไปทางเขมรทางนู้นหมู่บ้านจะเรียกเป็นภูมิ ตำบลจะเรียกเป็นคม
ค่ะ ค่ะ
อำเภอจะเรียกเป็นสระสระบ้านเราสระนั่นคือบ้านนอกนะครับสระทางเขมรเขาเรียกเป็นเมืองนะครับ
ค่ะเรียนเชิญท่านนายกกิ่งการพัวไพฑูรย์นายก
โดยเฉพาะทางฝั่งกัมพูชานี่ก็จะมีกลุ่มชนชาวกวยนี่อยู่เยอะพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ผมได้ไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
ไปเห็นแล้ววัฒนธรรมประเพณี
เหล้าขาวเหล้าแดงนะคะ
นี่ยังห่วงลูกหลานอีกนะ
แบ่งไว้ให้ลูกหลานด้วยนะคะที่จ้องจ้องกันอยู่ก็จะเป็นเหล้าขาวใหญ่อันนี้ก็มานะเขาเรียกอะไรเขามารับเนาะ
ครับก็สำหรับประเพณีแซนประกรรมนะครับซึ่งดั้งเดิมแต่ก่อนนะครับชุดเข้ากรรม นะจะแตกต่างจากคนทั่วๆไปเวลาไปจับช้างการแต่งกายก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้หรือการประกอบพิธีเส้นก็จะแต่งกายนะครับเพื่อความ ให้เกียรติเคารพนะครับก็จะต่างนะครับได้รับส่วนแบ่งนะครับก็ตอนนี้ทางพ่อหมอก็กำลังประกอบพิธีนะครับ เดี๋ยวสักครู่ใน
วันฝนตกที่ไม่เคยมีมาก่อนด้วยนะคะ แล้วถือว่าอุดมสมบูรณ์น้ำท่านะคะก็ปีนี้ชาวนาก็น่าจะได้ข้าวนะคะกันเยอะเลยทีเดียวฝนตก นิดหนึ่งลักษณะเป็นยังไงทำนายเสี่ยงทายวันนี้นะคะ
ครับก็ อันนี้ก็เป็นประเพณี นะครับส่วนการเส้นประกรรมก็จะเป็นเฉพาะในเรื่องของกลุ่มชาวกวยหรือคนที่มี ช้างนะครับก็จะมีการตั้งศาลประกรรมขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำพิธีกราบไหว้บูชานะครับบวงสรวงในโอกาสสำคัญต่างๆ ครับการประกอบกิจการงานใดต่างๆก็จะ ประสบผลสำเร็จนะครับโชคดีมีชัย แต่ถ้าหากว่าไอ้ปลายตรงกลางตามตำรานะครับลักษณะตรงโค้งงอนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าทำนาทำไร่ปี
แต่สวยจริงๆนะสวยมากเลยอ่ะ
นี้ฝนฟ้าดีนะครับ เราก็
สวยจริงๆอ่ะ
อย่างวันนี้เรามาประกอบพิธีก็
นี้ดูบรรยากาศไม่เป็นใจเราจะมีโอกาสได้บันทึกภาพหมู่กันไหมคะ ถ้าผิดกันที่ท่านนะคะ เดี๋ยวขออาจารย์เฉลิมชัยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะกล้องนี้นะคะ พี่ชื่ออะไรเนาะ พี่ เดี๋ยวพี่ยกหัวหมูกลับไปที่ศาลาบ้านด้วยค่ะเดี๋ยวเอาอะไรใส่ไปเนาะจัดการเนาะ อ่ะใส่ไปให้เขาไปเส้นต่อที่หมู่บ้านนะคะ
เนี่ยอยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ